สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่ในช่อง Ella Happy Channel ค่ะ วันนี้ก็จะมาทำคลิปพามาดูในบ้านนะคะ เดี๋ยวเราขอเก็บตรงนี้ก่อน เป็นโมของ BNK นะคะ
งั้นเดี๋ยวเราต้องช่วยนะ
เป็นโมบาย
เฮ้ยเชื่อปากแล้วก็
เรายังไม่กลับดีกว่าให้น้องเก็บก็ได้ อ่ะก่อน อ่ะเชิญปัง ไอ้จะ
เชื่อปังซ้ำด้วย
บ้านละไม้พามาดูกันเลยนะคะ นี่คือเตียงนอนน้องนะคะ ทีวี ตอนนี้เราดูพี่ฟินน้องฟิวนะคะ น้องอ่ะชอบดูหนังคือตุ๊กตาผีละครสั้น EP 8พี่ฟินน้องฟิว Happy Channel นะคะ น้องดูแต่พวกนี้อันนี้ช่องยายบัว ฟันแฟมิลี่ชิคกี้พาย เนี่ยอันอุ้ยตกใจหมด อันนี้พัดลม ส่วนเราไปดูห้องนี้นะคะ ห้องเก็บของ ไปเป็น ก็สะอาดมากเลยค่ะผ้าม่านก็มีสอง มีห้องน้ำนะคะ อาจจะเปื้อนหน่อยนะคะน้องทำเปื้อน ส่วนอันนี้ห้องเรานะคะเรา พ่ออันนี้ มันเลอะตรงเตียงเพราะ น้องอ่ะ เป็นคนทำส่วนอันนี้เป็นชั้นนะคะ อันนี้เป็นชั้นน่าจะเก่าแต่ข้างในใหม่นะคะทุกคน เป็นของ BNK ข้างใน ก็ในบ้านเรามีแค่นี้นี่แหละค่ะ ไม่มีอะไรมากมาย มีสนามนะคะ ไม่ใช่สนามสีเป็นสวนหญ้านะคะ ดวงอาทิตย์ เอ้ยดวงไม่ใช่ดวงอาทิตย์สิ พระจันทร์กำลังจะขึ้นนะคะ สวยมากเลยนะคะ นี่คือ
เราขายบ้านนะคะทุกคน
เราขายบ้านนะคะ ราคา1,400,000นะคะ ความจริงขาย1,500,000นะคะ แต่พ่อลด นะคะ ไม่รู้ทำไมพ่อลดนะคะ แต่ความจริง 1,500,000พอดีแล้วนะคะ แอบถ่ายคุณลุงอันนี้เป็น เขาเคย ต้นมะม่วงก็มีนะคะ เดี๋ยวเราขอตัวอ้ออย่าเพิ่งมาสิลืมดูห้องครัว ถ้าทุกบ้านนะคะจะมีห้องครัว นี่คือสภาพห้องครัว ในตู้เย็นนะคะ นี่คือนมที่เราชอบดื่มทุกวันนะครับ นี่คือน้ำผึ้งที่เราชอบกิน อันไหนเราชอบเราก็จะทำ กระทะมีสองใบ อันนี้กระทะเราทำไหมพอได้เลยครับตอนนี้ อันนี้กำลังจะไหม้แต่เราไม่ได้ช่วงนี้เราไม่ได้กินข้าวที่บ้านนะคะ เรากินข้าวที่ห้าง แล้วก็ตามร้านค้าไปนะคะ เดี๋ยวเราขอตัวลาก่อนนะคะ บ๊ายบายก่อนที่เราจะลา อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่ง กดไลค์นะคะ กดกระดิ่งเท่ากับหัวใจนะคะ ปิ้วปิ้วบ๊ายบาย